เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้ก็มีของเล่นใหม่มาแนะนำนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ไปแล้วนะ <laughs> มันเป็นยี่ห้อ Karshine นะครับ ก็คือยี่ห้อนี้เขาดังเรื่องผลิตภัณฑ์พวกเกี่ยวกับรถนะครับ ก็อย่างเช่นล้างรถนะครับ น้ำยาล้างรถนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกใช้นะครับ จะ สาม เอ็ม ก็ได้ จะ Karshine ก็ได้ จะอะไรก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมมาแนะนำเจ้านี่นะครับ ต้องบอกก่อนจะพูดต่อจากนี้นะครับ ก็คือผมไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ อันนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ก็เลยอยากแนะนำดูครับว่ามันก็มันก็โอเคนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากอยากได้น้ำยาเคลือบยางนะครับ ดีๆสักสักยี่ห้อหนึ่งแล้วก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ เนี่ยเขาจะบอกว่า ยู วี Protect นะครับ ก็คือเวลาเราทาไปแล้วนะครับ มันจะกัน ยู วี นะครับอ่าสำหรับยางรถยนต์ ยางรถมอเตอร์ไซค์ ยางจักรยานได้หมดนะครับ ทาได้หมดอ่าเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างใน เดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวก่อนแกะเรามาดูก่อนว่ามันอะไรได้มั่ง นี่นะครับ เขาบอกว่า ชื่อสินค้านะครับ Tire Black นะครับ แล้วก็ชนิดสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์เคลือบเงายางรถยนต์นะครับอ่าเขาบอกว่าทำให้เงางามนะครับ อยู่ได้นานด้วย แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานป้องกันผิววัสดุไม่ให้แห้งกรอบนะครับ ก็คือป้องกันการแตกลายงานะครับ หรือว่าซีดจางนั่นเอง จากรังสี ยู วี นะครับ เป็นสูตรซิลิโคน ทนน้ำอ่าป้องกันน้ำนะครับ ป้องกันความชื้นได้เป็นอย่างดีนะครับ วิธีใช้ก็เขย่าขวดนะครับ แล้วก็หลังล้างรถนะครับ หลังหลังล้างรถแล้ว ยางแห้งแล้วนะครับ เราก็นำผลิตภัณฑ์เนี่ยเทลงฟองน้ำลูบให้ทั่วยางนะครับ อ่า ก็จะดูเงาขึ้นเนี่ย แค่นี้นะครับ ก็ปิดฝาเก็บให้สะอาด เก็บให้ดีนะครับ แค่นั้นเอง ฟองน้ำ ฟองน้ำที่เขาให้ก็จะเป็นแบบนี้ ฟองน้ำธรรมดาเลย เนี่ย ฟองน้ำหนึ่งแผ่น ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ไม่เกินร้อยหรอกมั้งนะครับ ผมจำไม่ได้แล้ว เนี่ยกระป๋องก็ประมาณนี้อ่าผมใช้แล้วนะ มีรอยแบบเลอะเทอะ เลอะเทอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดหน่อย ค่อนข้างจะมัน เพราะว่าผมก็เช็ดเช็ดล้างล้างรถนะครับ ก็เลยไม่ได้แบบอะไรให้มันสะอาดมากนะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกอะไรต่างๆนะครับ อยู่ข้างหลังเลยนะครับ อืม ก็ ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็ เนี่ยมันจะดำยางหน่อย ง่ายๆนะครับ ก็ล้างรถเสร็จนะครับ รอให้แห้งนะครับ แล้วเราก็เอาน้ำยาตัวนี้เทใส่ฟองน้ำนะครับ แล้วก็ลูบ ลูบที่หน้ายางนะครับ อย่า อย่าไปลูบที่ เออไม่ใช่หน้ายางสิ ลูบที่แก้มของยางนะครับ อย่าไปลูบที่หน้ายาง อย่าง อย่างเช่นรถยนต์นะครับ มันจะมีขอบใช่ไหม เราก็ไประบายระบายที่ขอบมันนะครับ เป็นวงกลม ยางก็จะเงาจะงามนะครับ ป้องกันแดด ป้องกันน้ำ ป้องกันสิ่งสกปรกมาเกาะได้นะครับ แต่ อาจจะไม่ได้ป้องกันฝุ่นนะครับ เอ่อ น้ำยาพวกนี้บางทีมันทำให้ฝุ่นเกาะนะครับ ไม่ควรนำมาเช็ด แบบพลาสติกสีดำที่อยู่ที่รถนะครับ หรือว่ามาเช็ดอะไร คือมันดำก็จริงครับ แต่ฝุ่นมันจะมาเกาะนะครับ ต้องระวังจุดนี้ด้วยนะครับ มัน มันไม่เหมาะกันนะครับ เขาออกแบบมาคนละอย่างนะครับ อย่างเงี้ยเขาออกแบบมามีซิลิโคนมีอะไรด้วยนะครับ ก็คือเวลาน้ำมาเกาะยางมันก็จะหลุดออกหมด อย่างเวลาเนี่ย อ่ะ เราทาที่ที่แก้มมันนะครับ อย่างเงี้ย อ่า เวลาเรา เวลาเราขับรถลุยน้ำเนี่ยครับ ไอ้พวกนี้มันจะรีดน้ำออกใช่ไหม ไอ้เนี่ยมันก็จะไม่มีหยดน้ำเกาะนะครับ ก็คือมันจะ ช่วยทำให้ยางไม่ ไม่เกาะน้ำนะครับ เยอะเกินไปด้วย มันก็ดีในหลายๆอย่างนะครับ หลักๆแล้วเขาเน้นป้องกัน ยู วี มากกว่านะครับ เวลาเรา จอดรถตากแดดหรือว่าใช้ยางเป็นเวลานานนะครับ มันก็ช่วยยืดอายุ การแตกลายงาของหน้ายางได้นะครับ แต่ข้อควรระวังนะครับ สำหรับคนที่เอาไป ทายางมอเตอร์ไซค์นะครับ ต้องระวังอย่าให้ไปโดนหน้ายางนะครับ ทาได้แต่แก้มนะครับ หน้ายางต้องระวังนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มันทำให้ลื่นได้นะครับ อาจจะลื่นล้มได้นะครับ อันนี้ต้องระวัง อย่าง อย่างมากเลยนะครับ ในการใช้งานนะครับ อ่า ก็มีเท่านี้นะครับ ก็อายุการใช้งานผมเท่าที่ผมสังเกตนะ มันก็ สักอาทิตย์หนึ่งนะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ ก็เริ่มละ เริ่มต้องทาใหม่แล้วนะครับ สักอาทิตย์หนึ่งอ่า อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับ บางทีเราล้างรถอาทิตย์ละครั้งหรือสองอาทิตย์ครั้ง ก็ได้นะครับ อืม แต่ควรจะทาหลังล้าง ล้างรถนะครับ ล้างยางนะครับ ไม่งั้นมัน มันลำบากมากเลย มัน มันไม่ได้ว่าเช็ดได้ทันทีอะนะครับ ถ้า ถ้าเราจะเช็ดได้ทันทีมันมีน้ำยาอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาแนะนำ หลังจากนี้นะครับ ที่เป็นน้ำยาล้างยางนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อ่า ใครสนใจก็ลองไปซื้อมาใช้ได้ครับ เนี่ยได้เยอะด้วย ใช้กว่าจะหมดก็นานเหมือนกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ